สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อยายอีกแล้วจ้ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะเป็นวันหยุดของไผหลายคนเนาะจ้ามื้อนี้ยายสิพามากินข้าวเช้าค่ะพี่น้องนี่คือพระเอกของวันนี้ค่ะนี่คือส้มตำมั่วค่ะพี่น้องมีกุ้งมีหอยแครงแล้วก็มีแครอทมีอันปลาแซลมอนมั่วอีหลีพี่น้องมื้อนี้เป็นตำมั่วนี่ค่ะพระเอกคือคือคนที่สอง <laughs> พระเอกคนที่สองก็คือปลาทูตัวหนึ่งค่ะอันนี้คือผักค่ะพี่น้องผักหลายอย่างค่ะนี่ข้าวสวยค่ะมาจ้ามากินข้าวกันพี่น้องกินข้าวเช้ากันเนาะค่ะกินนั่นกินตำมั่วพี่น้องมันสิว่าตำซั่วกับบ่แม่นตำมั่วหลายอย่างค่ะแซ่บกินแต่เช้านี่แหละค่ะหิวอืมหิวพี่น้องหิวกินอยู่ในครัวค่ะพี่น้องออกสวนไปได้อยู่ฝนตกดีสถานที่ก็เฉอะแฉะอืมแซ่บไปด้วยค่ะตำมั่วก็แซ่บด้วยค่ะหม้อของยายนี่ใส่ทุกอย่างค่ะพี่น้องมีหยังใส่เข้าไปอืมปลาทูก็มีแซ่บเบิดว่าจะกินแล้วพี่น้อง <laughs> กินยังก็แซ่บหมักมันละบ่ขมเด้อพี่น้องอืมหิวหิวหิวข้าวแต่เช้าแต่เช้า หวานเลยพี่น้อง หวานหวานยอดแตกแล้ว แซ่บ ตำมั่วๆก็แซ่บพี่น้อง ยายว่ามันอยู่กับปลาแดกเนาะ ปลาร้าฮะ ยายใส่ปลาร้ากัน ยายใส่ปลาร้าพ่อใหญ่ใหม่ ปลาแซลมอน <laughs> ตำใส่กัน มั่วบ่พี่น้อง มื้อนี้ยายตำเองค่ะ ตำเองแซ่บไปดิพี่น้อง แซ่บโพดแซ่บพอ มื้อนี้ตำเอง แซ่บพี่น้องแซ่บ ของเธอยายหิวข้าว กินกับอัน มักมะละ มักแตง อื้อหือ กินกับผักสดหลายๆแซ่บ ตำเองแซ่บเอง มันจะมีเครื่องเสียงเครื่องซักผ้าด้วยพี่น้อง ได้เปิดเครื่องซักผ้า ซักผ้าไปน้ำ กินไปน้ำ ครับครับ ยายสิว่าตำเผ็ดปะนะ ตำเผ็ดไรกับอะไรพี่น้อง มันแสบท้อง เดี๋ยวยายขออนุญาตกินต่อกันด้วยจ้าจังใดคลิปนี้ยายกะขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ้ายายก็ฝากช่องของยายในด้วยจ้าชื่อยายหนูจ้าชาแนลนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย